คนครับพบกับ The Classroom คลิปที่สอง จริงๆมันไม่ควรจะมีคลิปที่สองอะนะเพราะว่าเกมมันน่ากลัวเกินไปนึกถึงตอนที่เราตายในคลิปที่แล้วสิครับคืออันดับแรกผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนเราเป็นยูทูบเบอร์อะเวลาเราอัดคลิปหรือทำคอนเทนต์เนี่ยเราก็ต้องพูดเราต้องคุยกับคนดูใช่ไหมไม่อยากให้เกมมันเงียบแต่ไอเกมห่าเนี่ยมันจับเสียงเนี่ยที่พูดพูดอยู่เนี่ยไมค์มันขึ้นจึ๊ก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 แล้วไอผีตัวที่สองเนี่ยด่านสองไอตัวตลกเนี่ยมัน detect เสียงทำไงอะจำได้ไหมคลิปที่แล้วตายเพราะอะไรมันไม่ได้รับแค่เสียงจากนอกเกมนะมันรับเสียงในเกมที่แบบเรากดเปิดไฟฉายมันก็ดูดแล้วอะคือแบบ วันนี้ตึงแน่นอนถ้าวันนี้เห็นเงียบๆไปไม่ใช่อะไรนะก็คือพยายามไม่ตายอยู่ มาลองดูแต่เดี๋ยวก็ตายไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า อืม จากนี้จะไม่พูดแล้ว จำไว้ว่า แค่เราเปิดไฟฉายมันดังกริ๊กเนี่ย ไมโครโฟนขยับแล้วนะข้างบนพยายามพูดเบาๆตอนนี้คือเสียงไม่เข้าแต่สมมติกด F ใช่ป่ะกึ๊กเนี่ย มันนับเป็นเสียงในเกมเว้ย อ่ะไปดูกัน อยากรู้ มาแล้วไอ้เหี้ยโคตรเร็ว หายแล้ว ผมว่าผมตายแล้วล่ะ เชื่อไหม กูตายแล้ว มันมาแล้ว เนี่ย มาแล้วครับ แล้วมันมีลูกโป่งอะ ลูกโป่งนี่เหมือนตัว alert ป่ะนะ มันจะทริกเกอร์ไหมนะ เชี่ยมันลอยมาหาแล้วมันระเบิดแน่เลย กูว่าอันเนี้ยตัวเหี้ยเลย ลูกโป่งแตกกูเสียงดังแน่นอน ผมโคตรแย่เลยด่าน มีเศษกระจกที่พื้นไม่ให้เหยียบ อยากรู้ว่ามันมองเห็นเราหรือเปล่าแค่นั้น ไฟฉายนี่ไม่เปิดก็ไม่เห็นเหี้ยเลยพอเปิดแล้วปิดแม่งก็มีเสียงอีก ผมอยากได้ข้อมูลว่าถ้าเราไปยืนให้มันเห็นเลยอะมันเห็นเราไหม ถ้าเดินถ้าเดินมีเสียงนะ ต้องคาน โคตรแย่ โอเคเราพูดได้แล้วเราเข้าท่อคืออย่างนี้หนึ่งถ้าเราเดินปกติมีเสียงสองเปิดปิดไฟฉายบ่อยๆก็จะโดนแดกแน่นอนต้องเลือกเลยว่าจะเปิดหรือปิดแต่ว่าแบตไฟฉายเราก็มีเยอะอยู่นะจริงๆควรจะเปิดไปเลยสามที่ผมอยากรู้ในด่านนี้คือมันมองเห็นเราไหมคือเท่าที่จำได้มันไม่มีหน้ามันอาจจะ detect เสียงอย่างเดียวหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันแบบมองไม่เห็นเราผมจะได้แบบไม่ต้องกลัวมันไงเวลาแบบเดินผ่านมันอะไรจุกหลบได้อะไรเงี้ย What the hell มันไม่ได้ต่อยเรานะ มันไม่ต่อยเรานะ มันต่อยฝาฝาแอร์นะ นั่นหมายความว่ามัน detect เสียงจริงๆเว้ย โอเค เปลี่ยนแบต เปลี่ยนไฟฉายก็ใช้เสียงไอ้เหี้ย ทีนี้มาทดสอบกันว่าถ้าไปให้มันเห็นหน้าเลยอ่ะเราจะโดนหรือเปล่า อย่างนี้ได้อยู่นะ ไม่ยากมาก ลองดู สบายแล้วแบบเนี้ย โยนของล่ออย่างเดียว เอ้า ทำไมอ่ะ เอ้าทำไมนี้ตายอ่ะ อันนี้หูมันแดงไปแล้วอะครับ พอหูมันแดงไปแล้วมันเหมือนมัน ยังไงวะ มันจะมีตอนที่หูเป็นหูกับหูหูแดงๆ เมื่อกี้หูมัน เอ๊ะ ตกลงมันเห็นหรือไม่เห็น นี่ไง ในที่สุดฉันต้องกลับมาเขียนอีกครั้งหนึ่ง ฉันไม่รู้ว่าวันนี้วันอะไรแล้ว อันนี้มันไม่ดีเทคเสียงนะ ตอนกดอันเนี้ยได้อยู่ อาจจะเป็นวันที่เก้าหรือเปล่านะ นาฬิกาที่นี่พังไปหมดแล้วอ่ะ แถมแสงสว่างที่เราเห็นก็ไม่ใช่ของจริงด้วย ทุกอย่างมันแปลกไปหมด ฉันไม่ได้นอนหลับมาหลายวันแล้ว แต่ฉันก็ไม่เหนื่อยเลย แล้วรู้อะไรไหม ฉันไม่รู้สึกหิว หรือว่ารู้สึกหิวน้ำอะไรเลยอ่ะ ตั้งแต่เรามาถึงที่นี่ มีบางอย่างแปลกๆสำหรับสถานที่แห่งนี้ มันเหมือนมีใครบางคนจ้องมองฉันอยู่ตลอดเวลา ทางเดินเปลี่ยนไปตลอด พวกมันกำลังซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ บอกได้เลย สถานที่แห่งนี้มันไม่ใช่โลกแห่งความจริง ฉันว่าเราเหมือนเราได้มาเห็นในสิ่งที่ไม่ควรจะเห็น ตอนนี้อันนี้ตอนนี้พูดถึงตอนนี้ก่อนนะ เราทำการศึกษาปีศาจหูนะ หูตัวตลก มันรับเสียง มันจะเข้าไปทำลายเสียงเป็นหลัก ถ้าผมโยนอะไรไปก็ตาม มันจะไปต่อยไอตัวต้นเรื่องก่อน มันจะไม่ยุ่งกับผม ลูกโป่งลอยเข้าหาเราแล้วน่าจะระเบิดเป็นเสียงแน่นอน แต่เมื่อกี้เนี้ยไอหูแดงอ่ะ ทำไมมันวิ่งเข้ามาหาเราเลยเลยวะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำเสียงอะไรเลยนะ เวลาจะพูดต้องกดแท็บเพื่อพูด เหมือนจะเจอบันทึก นี่มันนรกหรือเปล่าใช่ไหม พวกเรารู้แล้วแหละว่าเราน่าจะต้องเป็นคนต่อไปที่ถูกส่งเข้าไปที่นั่น พวกเขาส่งเอกสารบางอย่างมาให้เรา แล้วบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องไปเอาของบางอย่างกลับมาจากสถานที่ที่น่ากลัวนั่น แต่เอาจริงๆเราไม่มีเวลาได้อ่านเลยด้วยซ้ำอ่ะ พวกมันรีบส่งพวกเราเข้าไปข้างใน ปล่อยให้เราอยู่ที่นี่โดยไม่มีอาหารหรือน้ำให้เลย ที่ให้มาก็แค่เข็มทิศกับไฟฉาย แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่พวกเขาบอกเราแน่ๆ ถ้าหากอยากจะมีชีวิตรอดออกมาให้ได้แล้วก็ฉันต้องจำโค้ดเหล่านี้ให้ได้รหัสอะไรก็ไม่รู้ครับ ต้องเดินเช็คให้ทั่ว หนังสือ คือเหมือนมันจะมีช่วงเวลาที่หูแดงกับช่วงเวลาที่หูขาว หูแดงคือคลั่ง ไม่กล้าพูดที่อะไรเลย <laughs> จริงนะ แบบไฟฉายก็ไม่กล้าเปิดแล้วตอนเนี้ยหนึ่งสองสามอึ๊บ เฮียลูกโป่ง เสือกลอยตามกูอีก ผมหาหนังสือไปทำไมวะเนี่ย กระจกเฮีย หาหนังสือไปทำไมวะ คือตอนเนี้ยไม่รู้เอาหนังสือไปทำอะไรเว้ย เอ้า เอ้า บั๊กเหรอ ฮัลโหล ทุกคนผม เอาบั๊ก เอาเชี่ยตกไปไหนเนี่ย นั่นไงล่ะ กูตกมาในหลุมดำแล้ว เรียบร้อย เชี่ยมีบั๊กด้วย เข้าท่อแอร์แบบเนี่ย ท่อบั๊กทุกคน map แบบตก map ไปเลย วันนี้จะผ่านไหมนะ เบาะแสเดียวคือหนังสือ โอ้ยเหี้ย ลูกโป่งแม่งตามแจเลย หาหนังสือห้าเล่มมาคืน โป่งเยอะทั้งวะ สองเล่มแล้วนะ ลูกโป่งน่ารำคาญมาก สาม หาท่อดีกว่าเฮีย หาท่อหาท่อ สี่แล้ว สี่เล่มแล้ว อ้าว สี่เล่มแล้วนะ นี่ก็ชิวอะดิ เดี๋ยวต้องเติมแบตด้วย เติมแบตเตอรี่ด้วยเสียงดังโอเคพูดได้แล้วขาดเล่มเดียวครับลูกโป่งน่ารำคาญสุดตอนเนี้ย เล่มสุดท้าย ลองหยอดดูกันได้ป่าวะ เสียงดังปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าเสียงดังแน่เลย ขอเล่มเดียว เล่มเดียวแล้วจะไม่เอาอะไรอีกเลย เชี่ยอยู่ไหนวะ ลูกโป่งเยอะเกิน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง มีรูด้วย เสร็จโจร เสร็จโจรไอ้น้องตะโกนเรียกมันตะโกนเรียกมัน ใกล้ที่ใกล้ที่หยอดหนังสือด้วย ใกล้ไปหรือเปล่านะ หูแดงอยู่วะเนี่ย ใกล้ไปปะวะ เข้าไปดิเฮีย โอ้ย โอ้ยกูจะบ้าตาย เกมเฮียวะเนี่ย เสร็จโจรไอ้น้อง กูคานอย่างเดียวกูไม่วิ่งกูเอาชัวร์ เสร็จโจรไอ้น้อง ถ้ากูไม่เห็นทางออกกูไม่วิ่งแน่ เก่งชิบหายเกม แม่งเอ้ย ทางออกอยู่ไหนเนี่ย นี่ลองนึกสภาพว่าเป็นเราวิ่งหนีแบบรัวๆทางยาวขนาดนี้จะรอดไหม ไม่รอดหรอกเงียบปากไว้ดีกว่า ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง วิ่งได้แล้วไหมนะ เอาชัวร์ดีกว่า เชี่ย เกม กูจะไม่ลุกกูจะไม่ทำเสียงอะไรทั้งนั้น ถึงแล้วเฮีย กูจะกรี๊ด ไป บายบาย โดนกูดิวะเสร็จโจรไอ้น้องผ่านจนได้วะโถ่เอ้ยไอปีศาจหูทำได้แค่นี้เองเหรอวะ อือหือ อะไรวะเนี่ย Bathroom detect เสียงกูเหมือนเดิมเลยก็ผ่านไปอีกด่านหนึ่งนะ คราวหน้านะจะเจอตัวอะไรที่ห้องน้ำนี่ก็รอดูให้ดีแล้วกันเหมือนเดิมอยากดูก็ต้องเป็นอยู่เป็นกำลังใจให้กันด้วยไม่ใช่แบบทำคลิปให้แล้วทิ้งไม่ยอมดูอยากรู้ว่าเจอตัวอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงขอไป survey ก่อนได้ปะ โอ้ยเชี่ย โอ้ แค่เดินก็มีเสียงแล้วอะ โอ้โหตายละ ห้องน้ำที่เปิดไปอีกก็เจอห้องน้ำอีกเนี่ยนะ แล้วเรากำลังหาอะไรที่เนี่ยครับ ไม่ชอบอะไรเปียกๆแบบนี้ด้วยดิ นึกสภาพตอนหลงทางดิ แล้วเจอแต่ ไม่น่าดีว่ะด่านเนี้ย ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย ใครเป็นโรคกลัวชักโครกนะครับ ด่านนี้ไม่ไหวแน่นอน ได้ยินเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ด้วย มุดท่อดูดิอ่ะนี่เป็นถือว่าแถมให้นะแถมให้สักหนึ่งรันก่อนจะจากกันไปนะเพราะผมอยากรู้ว่าผมจะเจออะไรที่นี่แล้วผมต้องหาอะไรที่นี่เพราะเราไม่รู้จริง ไม่มีเบาะแสอะไรเลย เฮ้ย นี่ไงมีเสียงละ เสียงตัวอะไรอ่ะ นี่ไงมันมันดีเทคเสียงจริงด้วยครับ อ้ามานี่เร็ว มาให้กูเห็นหน้าหน่อยเร็ว ฮัลโหล my friend มันตะโกนกลับตามเสียง เหี้ยอะไรเนี่ย อ้า ตัวอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยปลาลักสัตว์ ไม่ใช่สกิบิดี้นะอยู่ห้องนะ แล้วมัน detect เสียงเราตลอดนะครับโอเค ตามนั้นเลยทุกคน ก็รอดูคลิปต่อไปแล้วกัน กูต้องมาหนีตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โอเคความทรมานยังคงดำเนินต่อไปในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ